สวัสดีครับ ร้าน Pro gamer ครับ วันจันทร์ที่ แปด นะครับ กรกฎาคมนะครับ ก็เริ่มอ่านี้คลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการลองแผ่นเกมนะครับ ลูกค้าเพย์หนึ่งนะครับหนึ่งรายนะครับ สั่งเข้ามา เจ็ด เกมตามนี้นะครับรายนี้นะฮะ อ่าผมเปิดลองไปไปก่อนนะ ก็เนี่ยนะครับ ก็ออเดอร์วันนี้เข้ามาสามนะครับ สามคนก็เยอะๆอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะแบ่ง อ่าสามคลิปอะนะครับ คลิปละ คลิปหนึ่งก็คือลองของรายหนึ่งให้มันจบไปเลยรายหนึ่งจบไปเลยจบไปเลยนะครับนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวันก่อนนะ เมื่อวันที่หกมั้ง ใช่ไหมวันที่หกหรือวันที่ห้านะฮะที่มีออเดอร์เอ่อ เอ่อที่มีออเดอร์ตัวนี้เข้ามา ไอเลแมนเนี่ยเนี่ยนะ ก็ผมเข้าร่วมไอโปรแกรมส่งฟรีแล้วนะครับนะแล้วก็ค่าธรรมเนียมมันจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าจุดสามห้า เลยนะครับปัจจุบันก็คือโดนเก็บอยู่ ห้าจุดสามห้า บวก ห้าจุดสามห้า บวก สามจุดสองหนึ่ง นะครับรวมแล้วมันจะเป็น สิบสามจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ เนี่ย สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ซึ่งผมคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่พอเข้าโปรแกรมแล้วว่าค่าธรรมเนียม สิบสามจุดเก้าหนึ่ง เนี่ยมันจะโดนหักค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่นะครับผมก็เอาราคาตั้งต้นนะครับที่ผมขายอยู่ตอนนี้ที่ผมตั้งไว้ว่าจะขายหกสิบสี่บาทนะครับคูณ สิบสาม จุดเก้าหนึ่ง นะครับเนี่ยมันจะได้แปดบาทนะครับแล้วก็ต้องคูณได้ร้อยอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่คูณได้ร้อยดิหารได้ร้อยเพื่อปัดเศษ เอ่อร้อยละไงร้อยละเอ้ย หารร้อยอ่าเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแปดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับซึ่งดูแล้วไอ้เก้าสิบสตางค์เนี่ยมันจะต้องโดนปัดเป็นเก้าบาทนะครับก็คืออย่างที่บอกขายหกสิบสี่บาทมันจะโดนปัดเก้าบาทนะครับแต่ปรากฏว่ารายลูกค้ารายแรกที่เข้ามานะครับเนี่ยเลแมนเนี่ย มันไปโดนคิดแค่แค่แค่แปดบาทนะครับมันไม่ถึงเก้าบาท นะครับ มัน <laughs> ไม่ถึงเก้าบาทนะทีนี้ที่ผมบอกมันเลยมีเหลือบาทหนึ่งผมก็เลยเออ ใส่กล่องให้ไปละกันนะครับก็คือเลแมนลูกค้าเลแมนเลแมนก็จะได้ใส่แผ่นแผ่นเกมเนี่ยใส่ในตลับไปนะครับแล้วก็ผมก็พูดเอาไว้ว่าเอองั้นเอางี้ วันที่ห้าถึงช่วงวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่าทำค่าธรรมเนียมเนี่ยที่ผมเอ่อที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าแต่ละออเดอร์มันจะเก็บแปดบาทหรือเก้าบาทนะครับนะแต่มันมาออเดอร์แรกมันเก็บแปดบาทผมบอกถ้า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 มันเก็บแบบเนี้ย นะครับ มันก็จะมีเหมือนกับผมได้กำไร เกินขึ้นมาบาทหนึ่งจากที่คำนวณไว้อะนะนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ ผมจะแถมกล่องให้ทุกออเดอร์แล้วกันในช่วงเวลานี้นะครับเนี่ยซึ่งผมก็ทำให้นะครับลูกค้ารายนี้ก็ได้กล่องหมดนะฮะผมยอมให้ก็เฉพาะเนี่ยช่วงวันที่ห้าถึงสิบนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเนี่ย ค่าธรรมเนียมมันจะขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะมันจะขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้น่าจะโดนเก็บเก้าบาทเต็มๆแล้วแหละนะมันจะไม่มีไม่น่าจะมีออเดอร์ไหนโดนเก็บแค่แปดแล้วแหละนะครับ นะน่าจะเป็นเก้าบาทแต่อันเนี้ยอย่างออเดอร์เนี้ย นะครับที่มันมาเนี่ย ออเดอร์ลูกค้ารายนี้อ่าเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไหนอยู่นี่ นะครับเนี่ยสั่งมาเจ็ดเกมเนี่ยนะครับเจ็ดเกมเนี่ยนะ เนี่ยนะครับเจ็ดเกมมันก็เป็นราคาหกสิบสี่หมดแล้วนะผมก็ดูอยู่เนี่ยนะครับหกสิบสี่แต่ค่าธรรมเนียมที่โดนเก็บ นะครับนี่คือหกสิบสี่บาทลบหกสิบสี่บาทเห็นไหม หกสิบสี่บาทซึ่งถ้าตามที่คิดไว้แผ่นละเก้าบาทเนี่ยนะครับเก้าบาท นะครับ เจ็ดแผ่น มันจะหกสิบสามเห็นไหมฮะแต่ออเดอร์นี้โดนหกสิบสี่ถ้าเกิดว่ามันเกินเก้าบาทแน่ๆนะครับถ้าโดนแผ่นละเก้าบาทมันจะต้องโดนหกสิบสามนี่มันเกินเก้าบาทไปนิดนึงเห็นไหมมันกลายเป็นไอ้นี่ไปนะแต่ผมอุตส่าห์บอกแล้วว่าเออช่วงนี้ผมถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าผมใส่กล่องให้หมดนะครับนะ เนี่ยแต่มันมันออเดอร์มันก็เก้าบาทแล้วก็ผมก็ดูออเดอร์อีกสองออเดอร์ที่รออยู่ก็เหมือนกันนะครับอย่างออเดอร์นี้ลูกค้าสั่งสี่ชิ้น นะครับเนี่ย จริงๆไม่น่าให้ดูตอนนี้หรอกเพราะว่าแผ่นมันเยอะเนี่ยมันก็เป็นหกสิบสี่หมดนะครับ นะหกสิบสี่อันนี้สี่แผ่นนะครับถ้าโดนแผ่นละเก้าบาทเก้า สี่ สามสิบหกนะครับเนี่ยมันก็คิดออเดอร์สามสิบเจ็ดบาทเห็นไหมมันก็เลยเลยเก้าบาทอีกนะครับลูกค้าอีกรายหนึ่งนี่ที่ที่จะเคลียร์คลิปก็สั่งสามชิ้น นะครับสั่งสามชิ้นเนี่ยก็หกสิบสี่หมดเหมือนกันนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะ อันนี้โดนยี่สิบหกบาท <laughs> มันถูกมันถูกกว่ายี่สิบเจ็ดไปบาทนึงก็ไม่รู้มันมันมันยังไงของมันนะแต่ก็เนี่ยมันก็มีเฉลี่ยมันก็มีออเดอร์เก็บเก้าบาทก็มีแปดบาทก็มีแต่ช่วงนี้ก็คือผมก็ให้กล่องหมดนะแต่ถ้ามันเลยวันที่สิบเอ็ดไปแล้วค่าธรรมเนียมอะไรมันขึ้นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูว่า ดูว่ามันจะหักหักอะไรแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่ามันมันหักเก้าบาทเหมือนเดิมเนี่ยหรือมันเกินเก้าบาทอย่างเงี้ยนะครับเกินเก้าบาทมาอีกบาทนึงอย่างเงี้ย นะอย่างที่บอกสามเอ่อสี่แผ่นมันต้องเก็บสามสิบหกมันเก็บสามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องทำเหมือนเดิมนะครับก็คือให้กล่อง ออเดอร์หนึ่งต้อง แบบต้องให้ซองอะแหละนะครับแล้ว คือทำคล้ายๆของเดิมเลยนะครับคือออเดอร์หนึ่งสั่งแผ่นหนึ่งให้ซองสั่งสองสองสองแผ่นให้ซองนะครับสั่งสามแผ่นให้กล่องได้กล่องหนึ่งนะครับซองสองอย่างเงี้ยสั่งสี่แผ่นนะครับก็อุ้ย ระบบจอยมันสั่นมันไปชนในขอบขอบสนาม แล้วจอยมันสั่นกึกกึกกึกเลยนะฮะสั่งสี่แผ่นก็ให้กล่องสองสองสองอะไรอย่างเงี้ยนะทำทำเหมือนเดิมกับที่ตอนแรกที่ทำอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันตัดแล้วมันก็เหลือห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกมันก็หมดช่วงโปรคืนกำไรด้วยแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเห็นก็ที่ผมเอาให้ดูว่าเดี๋ยวค่าธรรมเนียมเห็นมันมันจะปรับด้วยไง นะครับ ปรับขึ้นมา แล้วมันก็ได้จะโดนเก้าบาทเต็มๆแล้วแหละบางออเดอร์อาจจะโดนเก้าบาทกว่าๆด้วยไงนะครับมันก็ทำให้ผมไม่ได้แผ่นไม่ได้แผ่นหนึ่งอ่ะถึงห้าสิบบาทแล้วนะครับน่าจะประมาณนั้นแต่ตอนนี้มันยังเห็นไหมมีได้ยังได้แผ่นห้าสิบบาทอยู่แล้วก็บางออเดอร์ก็เกินอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะก็เลยเออเอาให้กล่องไป นะ เออนะครับก็ช่วงนี้ถึงวันที่สิบนะครับถ้าใครติดตามคลิปร้านผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราอยากจะได้เนี่ยแผ่นใส่กล่องอย่างเงี้ยให้ทุกกล่องนะครับก็สั่งได้เลยนะครับถึงวันที่สิบนี้นะนี่ว่าวันนี้วันที่แปดแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกสองวันนะครับแล้ววันเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดมันปรับขึ้นอีกแล้วทีนี้ค่าธรรมเนียมมันก็กินผมไปอีกกินผมไปอีกผมก็ไม่มีกำไร ไม่ได้กำไรเยอะขึ้นแล้วนะนะครับผมก็อาจจะที่บอกต้องตัดกล่องตัดอะไรตามเหมือนทำเหมือนเดิม นะครับก็คือสั่งห้าก็ได้ซองไปสองอย่างเงี้ยกล่องไปสามอย่างเงี้ยนะก็ประมาณเนี้ยเหมือนเดิมมันก็ตอนนู้นที่ ก่อนหน้านี้ที่ทำอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ปรับอะไรขึ้นเลยแล้วมันค่าธรรมเนียมมันกินจนผม ไม่เหลือแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งเหลือไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยซ้ำนะครับมันจะไปประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแหละนะครับต่อออเดอร์นึงอ่ะนะฮะ เพราะว่าขายห้าสิบเก้าหาขายห้าสิบเก้าโดนโดนกล่องโดนกล่องใส่ไอ้ กล่องที่ส่งพัสดุอ่ะนะครับใบหนึ่งก็ส่งห้าบาทแล้วนะครับมันก็เหลือห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่แล้วอย่างที่ผมบอกค่าธรรมเนียมอ่ะมันจะโดนแผ่นหนึ่งห้าบาทถึงหกบาทนะครับอ่ะ ห้าสิบสี่ลบห้ามันก็จะเหลือ สี่สิบเก้าลบหกก็เหลือสี่สิบแปดนะผมบอกมันไม่ถึงห้าสิบบาทแล้วนะครับถ้าสั่งแผ่นหนึ่งสั่งสองแผ่นอะไรมันมันมันได้ไม่ถึงห้าสิบบาทผมก็จะให้กล่องมันไม่ไหวนะครับสั่งสองออเดอร์อะไรมันก็จะคูณขึ้นมามันก็ มันก็ได้แค่นิดเดียวนะครับนะก็ไม่ใช่เดินได้นิดเดียวมันก็ยังได้ไม่ถึงห้าสิบอยู่ดีแผ่นหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าลูกค้าสั่งสองแผ่นผมก็ยังไม่ได้เงิน เงินเข้ามาที่ร้านหนึ่งร้อยบาทอยู่ดีนะฮะมันก็ยังไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกผมก็เลยให้ให้ให้กล่องไม่ได้นะแต่พอสามแผ่นแล้วมันจะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับสามแผ่นแล้วมัน มันจะเหลือมานิดหน่อยนะพอพอพอนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะให้แผ่นเริ่มให้กล่องลูกค้าได้เพราะอีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างที่ผมบอกผมหกสิบสี่บาทเนี่ยคือผมเผื่อค่ากล่องพัสดุห้าบาทไว้ นะครับทุกออเดอร์เออทุกทุกราคาเออ ยังไงไม่ใช่ทุกออเดอร์ ทุกแผ่นนะมันเป็นราคาหกสิบสี่บาทคือผมเผื่อไว้กรณีที่ลูกค้าสั่งแผ่นเดียวไงมันจะได้มีตัดเอาไว้ส่งค่าเอาเอาตัดเอาไว้เป็นค่าซื้อกล่องพัสดุห้าบาทได้นะครับแต่พอลูกค้าสั่งเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยที่ที่บอกสั่งสามแผ่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเหมือนกับมีค่ากล่องพัสดุสิบห้าบาทขึ้นมา ใช่ไหมแต่ผมสามแผ่นเนี่ยมันสามารถกล่องใส่กล่องพัสดุใบเดียวใบห้าบาทใบเดียวได้อยู่เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออีกสิบบาทไงเนี่ยเดี๋ยวผมบอกมันเริ่มเหลือมันเริ่มมีเงินเหลือพอมันเหลืออีกสิบบาทเนี่ยมันก็สามารถให้กล่องลูกค้าได้นะครับนะมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับแต่ลายเนี้ยจริงๆก็ มันใส่กล่องห้าบาทไม่ลงหรอกเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดเอเจ็ดเจ็ดแผ่นอย่างเงี้ยนะครับใส่กล่องหมด นะหมายถึงว่าแผ่นเกมใส่ตลับอย่างเงี้ยหมดนะครับมันจะใส่กล่องห้าบาทไม่ลงนะครับมันจะต้องใส่เป็นไซส์สิบบาทเนาะทีนี้ถ้าไซส์สิบบาทผมซื้อผมก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกสิบบาท นะผมก็ดูแล้วไม่ไหวเหมือนกันนะก็อันนี้ออเดอร์เนี้ย อาจจะใส่ กล่องใช้แล้วให้นะครับแต่เป็นไอ้กล่องใช้แล้วที่ใบใหญ่นะฮะ นะ อาจจะให้เป็นอย่างนั้นแทนนะครับนะใส่กล่องใช้แล้วให้นะครับแต่ก็คือตัวแผ่นเกมได้ได้ใส่กล่องหมด นะครับแต่ขอแต่ขอตัวกล่องพัสดุอ่ะเป็นกล่องใช้แล้วไปนะครับโซแพ็คส่งให้นะฮะเพื่ออย่างที่บอกลดลดค่ากล่องสิบบาทลงแต่ผมให้ให้ให้ตัวกล่องเกมลูกค้านะครับซึ่งมันก็คุ้มอยู่แล้วอ่ะเจ็ดกล่องอย่างเงี้ย นะเพราะอย่างที่บอกถ้าคำนวณดีๆอ่ะ มันไม่ได้ถึง มันเหลือไม่ได้ถึงเยอะที่จะให้ให้ได้ถึงเจ็ด เจ็ดกล่องเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันคำนวณมาโดนลบหกสิบสี่บาทจากสี่สี่แปดนะครับสั่งเจ็ดแผ่นสี่สี่แปดนะครับแล้วลบหกสิบสี่นะ อ่า เนี่ยสี่สี่ แปดนะครับ นะลบหกสิบสี่เอ้ย กดผิดลดค่าธรรมเนียมที่โดนหกสิบสี่นะครับแล้วก็เจ็ดแผ่นมันมันต้องสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ เนี่ย สามร้อยห้าสิบมาเหลืออยู่สามสิบสี่บาทสามสิบสี่บาทผมให้เจ็ดแผ่นเนี่ยถือว่าโอ้โห เกินเกินกำไรที่ผมจะได้ด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมให้อ่าปัจจุบันเนี่ย นะครับกล่องตอนเอ่อตอนนั้นที่ผมเคยบอกบอกอยู่ประจำว่ากล่องอย่างเงี้ย ผมซื้อมาใบละสิบบาทห้าสิบก็คือพัน อ่าซื้อแบบเหมาร้อยใบนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยคือตอนเนี้ย เนี่ยเหมาร้อยใบเนี่ย เห็นไหม ตอนแรกเอ่อตอนที่ผมซื้อมันยังเป็นราคาพันห้าสิบบาทอยู่นะครับก็คือกล่องละสิบบาทห้าสิบดูตอนนี้มันขึ้นอีกนะครับเป็นกล่องละพันหนึ่งแล้วขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นกล่องละสิบเอ็ดบาทแล้วนะฮะ เนี่ยผมนึกบอกกล่องนึงก็สิบเอ็ดบาทแล้วแต่แต่แต่ตอนที่ผมซื้อยังเป็นราคากล่องละสิบบาทห้าสิบอยู่ นะ โอ้โห ก็ผมเหลือสามสิบสี่นะแล้วก็โอเคไม่หักค่าไม่หักค่ากล่องพัสดุไปก็คือได้สามสิบสี่นะสามสิบสี่ผมคืนกล่องให้เจ็ดนี่ก็คือโอ้โห คุ้มค่าแล้วแหละนะก็อย่างที่ผมบอกแต่เฉพาะช่วงนี้นะนะครับช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมถึงสิบกรกฎาคมเท่านั้นนะครับนะที่ผมจะให้ใส่แผ่นใส่กล่องทุกกล่องให้นะครับถือว่าเป็นคืนกำไรช่วงนี้ไปนะครับนะ อ่ะ นะครับ ก็ใครอยากได้กล่องก็สั่งช่วงนี้มาเออแล้วก็ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกออเดอร์เลยที่ช่วงนี้ที่สั่งมาเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อน คือลูกค้าใช้โค้ดส่วนลดหมดเลยมั้งไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวต้องกดออเดอร์ร้านไม่ใช่ ลูกค้าสามรายเนี่ย สั่งเข้ามาใช้โค้ดส่วนลดหมดเลย นะถ้าเท่าที่ผมกดดูอ่ะอย่างรายนี้นะครับที่สั่งเจ็ดแผ่นเนี่ย ไงนะลูกค้าอันนี้น่าจะใช้โค้ดไอ้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันวัน เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับมันลดได้หกสิบแปดบาทใช่ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าหกสิบแปดนะ หารสี่สี่แปด อ่าใช่โค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยมันจะมีวัน เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะอ่าที่ผมผมก็บอกไปแล้วว่าส่วนใหญ่มันจะมีนะครับมันจะเป็นโค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้กับทุกร้านนะครับ นะทุกสินค้านะครับเนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ยใช้มาอย่างลูกค้ารายนี้ นะก็ เนี่ยใช้โค้ดส่งฟรีมาลูกค้าไม่จ่ายค่าส่งแต่ไม่ได้ใช้โค้ดอย่างอื่นนะครับแต่ค่าส่งลูกค้าศูนย์ก็คือลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีมาแหละรายนี้ นะครับ ลูกค้ารายที่สั่งเนี่ยเกมเพนหนึ่งสามแผ่นนะครับเดี๋ยวจะอัดให้ นะครับแล้วก็ลูกค้าที่สั่งมีเกมเพย์สองเนี่ยสี่เกมเนี่ย ก็รู้สึกจะ ใช้โค้ดเอลูกค้าใหม่มั้งลดสามสิบบาทมาอีกแล้วนะฮะโค้ดลดได้สามสิบบาทเนี่ยน่าจะเป็นโค้ดลูกค้าใหม่นะฮะซื้อสินค้าทุกสินค้าลดสามสิบบาท ซึ่งผมก็ว่ามันไม่คุ้มนะแต่ลูกค้าต้องไปจ่ายค่าส่งเนี่ยลูกค้าแล้วลูกค้าเป็นต่างต่างจังหวัด ลูกค้าต่างจังหวัดมันก็จะคิดค่าส่งสามสิบแปดบาทลูกค้าไปกดโค้ดส่งฟรีมันจะได้ลดสามสิบแปดคุ้มกว่านะไปใช้โค้ดลูกค้าใหม่มันลดได้สามสิบนะใช้โค้ดส่งฟรีมันจะลดได้ตั้งสามสิบแปดคุ้มกว่านะแต่ลูกค้าก็แห่ผมก็ยังบอกลูกค้าก็ยังใช้โค้ดเข้ามานะโค้ดตัวนี้ผมเห็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับมีลูกค้าใช้มาแล้วได้ลดสามสิบ สามสิบน่าจะเป็นโค้ดลูกค้าใหม่เพราะว่าลูกค้าไม่เคยมีประวัติซื้อกับร้านมาก่อนไงมันก็น่าจะเป็นลูกค้าใหม่แหละหมายถึงว่าลูกค้าใหม่ที่สมัครเอ สมัคร Shopee ใหม่เลยอะไรเงี้ยแล้วมันจะได้โค้ดตัวนี้มาลดสามสิบบาทนะแล้วก็เอามาใช้กับร้านผม <laughs> อะไรเงี้ยนะอาจจะได้ยินจาก จากคลิปผมหรือเปล่าที่ผมบอกเออมันจะมีโค้ดมีอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้นะสมัครมาแล้วก็ใช้โค้ดอย่างน้อยใช้โค้ดส่งฟรีก็ได้อะไรเงี้ยนะแล้วลูกค้าก็เลยไปกดโค้ดแล้วเห็นว่าที่บอกพอพอสมัคร account พอใหม่ๆเนี่ยมันจะมีโค้ดตัวเนี้ยสามสิบบาทเข้ามาให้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 ที่ account ลูกค้าอยู่แล้วไงลูกค้าก็กดเออเห็นมันมีเพราะว่าไอ้ส่งฟรีลูกค้าต้องไปกดเก็บไงแต่ถ้าไอ้ตัวเนี้ย มันจะเข้าเข้าใน account ลูกค้าเลยไงโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปกดเก็บถ้าแบบสมัครใหม่เสร็จอะไรเงี้ยนะก็ลูกค้าเห็นว่าเออพอซื้อมาเอ๊ะมันมีโค้ดนี้ให้ใช้อ่ะก็ใช้ไปก่อนลูกค้าแบบคล้ายๆว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีโค้ดส่งฟรีให้ใช้หรือโค้ดอะไรเลยอันนั้นคือต้องลูกค้าต้องไปเก็บนะ นะครับลูกค้าต้องไปกดเก็บมันถึงจะมานะครับแต่ไอตัวเนี้ยไอโค้ดสามสิบบาทมันน่าจะมาเข้าเข้าเข้าไอเขาเลยลูกค้าก็เลย กดตัวนี้มานะแต่ก็คือโอเคยังไงก็ลูกค้าก็ได้ส่วนลดไปนะครับอย่างที่บอกนะมันก็คุ้มกว่าซื้อเต็มเต็ม แบบหกสิบสี่ หกสิบสี่ก็อย่างที่ผมบอกราคาหกสิบสี่คือมันเป็นราคาที่รวมค่าธรรมเนียมที่ผมจะต้องโดนหักแล้วก็ค่ากล่องพัสดุด้วยก็ถ้ากะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปแล้วจ่ายเต็มๆเนี่ยเหมือนกับมันเป็นการโยนภาระให้ลูกค้าต้องไป เหมือนกับจ่ายค่าธรรมเนียมให้ร้านจ่ายค่ากล่องพัสดุให้ร้านอันนี้ร้านก็เข้าใจไงแต่ถ้าลูกค้าใช้โค้ดส่วนลดอะไรมันก็จะถูกเลยมันก็จะเหมือนกับอ่าอย่างถ้าลูกค้าซื้อแผ่นเดียวอย่างเงี้ยหกสิบสี่ใช่ไหมแล้วลูกค้าจ่ายใช้โค้ดอะไรอย่างน้อยโค้ดส่งฟรีอ่ะลูกค้าก็จ่ายแค่หกสิบสี่ หกสิบสี่มันก็เหมือนกับค่าแผ่นเกมคือผมตั้งใจจะขายห้าสิบบาทอยู่แล้วมันก็เหมือนกับลูกค้าซื้อเกมผมแผ่นละห้าสิบแล้วเสียยอมเสียค่าส่งแต่เสียค่าส่งคิดเสียแค่สิบสี่บาทนะครับค่าส่งสิบสี่บาทซึ่งมันก็ คุ้มอยู่แล้วนะ นะครับมันก็ถูกอยู่นะ นะก็อย่างที่ผมบอกแล้วผมการการที่ผมร้านผมเข้าโปรแกรมส่งฟรีผมก็อยากให้ลูกค้าใช้ส่งฟรีมาเพื่อให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายลงไปด้วยนะแล้วค่าใช้จ่ายตรงนี้คืออย่างที่ผมบอกคือ ผมจะมารับภาระให้ลูกค้าก็ไม่ไหวอะนะก็คืออย่างปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ขึ้นราคาอะไรก็คือยังยังยันที่จะขายในราคาห้าสิบบาทอยู่นะครับยังยังยันที่แบบยังยังต้องการราย รายได้จากจากการขายเนี่ยแผ่นละห้าสิบบาทอยู่นะผมถึงแต่อย่างที่บอกมันต้องขึ้นราคาเป็นหกสิบสี่มันถึงจะได้ห้าสิบ นะ มันก็จะให้ลูกค้าตรงนี้ไม่ไหวมันก็เหมือนกับอย่างที่บอกโยนภาระมันก็มันก็ใช่แหละนะ คือแต่แต่แต่ก่อนนะผมแต่ก่อนนะคือมันไม่โดนตรงนี้นะแต่ก่อนค่าธรรมเนียมขายฟรีขายอะไรผมก็ขายแค่ห้าสิบห้าเลยแต่ก่อนขายห้าสิบห้า แล้วก็ค่อยขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดนะครับแล้วก็ขึ้นห้าสิบเก้า นะตามขึ้นตามไอ้ไอ้ค่าธรรมเนียมที่มันขึ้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 นนั่นแหละมันพอมันขึ้นเยอะๆจนผมเอ้ยเห็นว่ามันมันขึ้นทีแบบโอ้ยพอมันไปคูณแล้วมันขึ้นสองสามบาทสองสามบาทอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ไหวเว้ย นะ คูณทีออกมามันขึ้นแบบ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับหรือสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะมันคูณออกมาแล้วให้มันสองสามบาทแต่บางทีมันก็มันขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกที่ขึ้นเออมันคูณแล้วมันก็นิดนึงนะผมก็ยังไม่ขยับราคาแต่พอผ่านไปอีกสี่ สี่เดือนอย่างเงี้ยมันขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเหมือนกับรวมกันแล้วสองพอรวมกันแล้วสองเฮ้ยผมเห็นว่ามันไม่ไหวแล้วผมต้องปรับราคาแล้วอย่างเงี้ยก็ปรับเนาะคือรอให้มันขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มาแล้วผมก็ปรับนะก็คือขายห้าตอนแรกเลยขายห้าสิบแล้วก็มาปรับเป็นห้าสิบห้านะครับแล้วก็ปรับมาเป็นห้าสิบแปดแล้วก็มาปรับเป็นห้าสิบเก้านะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็คือหกสิบสี่แล้วนะ เนี่ยก็อย่างที่บอกตั้งแต่ขายตอนแรกคือเอาแค่ห้าสิบมาตลอดเลย นะ ก็ถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าตามตามทันเนี่ยมันก็เจ็ดปีแล้วนะ นะที่ที่ที่อยู่ใน Shopee เนี่ย นะครับ ก็ก็จะก็จะรู้อ่ะคือเคยซื้ออาจจะเคยซื้อราคาห้าสิบไปอาจจะเคยซื้อห้าห้าไปนะครับนะ นะครับก็ตามนั้นนะนะ เนี่ยผมก็ชี้แจงให้กดให้ดูเลยนะครับว่าเออยังไงยังไงเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาอยากจะเอากำไรอะไรลูกค้ามากนะครับผมก็อุตส่าห์คูณให้มันให้มันตัดผมแล้วมันได้ห้าสิบพอดีอะนะ <laughs> นะครับ นะ ไม่ได้อยากเอาเกินเอาเกินก็ เอาเกินมันมันเกินมาบาทหนึ่งช่วงนี้ผมก็ปัดคืนให้กล่องลูกค้าตัดสินใจให้กล่องลูกค้าไปเลยถือว่าเออมันปรับราคามาแล้วเป็นลูกค้ารายแรกๆที่ ที่ที่ยังอุดหนุนกันนะครับหลังจากเออว่าร้านปรับราคาแล้วก็ยังซื้อกันอยู่อย่างเงี้ยผมก็เออ คืนกำไรให้ลูกค้ามากมากมากเป็นพิเศษหน่อยแล้วกัน นะก็ให้กล่องให้ให้กล่องทุกออเดอร์นะครับแต่อย่างที่บอกลูกค้ารายนี้ก็อาจจะต้องใช้กล่องพัสดุ ที่ที่ผมรีไซเคิลนะครับใช้ใช้แล้วเอาไม่ใช่รีไซเคิลเนี่ยรีไซเคิลมันมันเอาไปผลิตใหม่ นะมันต้องเรียก reuse นะครับเอามาใช้ใช้ใหม่อ่าใช้ใช้ใหม่เรียก reuse นะครับ ก็คือมันเป็นกล่องพัสดุที่ผมซื้อของซื้ออะไรมาเนี่ยแหละนะ แล้วมันก็ไม่ได้ เอาไปทำอะไรต่อนะครับจะเอาไปทิ้งก็เสียดายนะ ก็ แล้วก็แต่ผมก็พยายามคัดกล่องที่มันสวยๆนะฮะกล่องที่มันดูดีๆหน่อยมันไม่ได้บุบ บางบางกล่องออเดอร์มันส่งมาแบบโอ้พี่ขนส่งเล่นซะยุบยุบยุบยับยุยี่เลยนะฮะ มันก็ ผมก็ไอ้แบบนั้นผมก็ทิ้งนะฮะไม่ไม่ไม่เอามาใช้ใหม่นะมันไม่ไหว นะครับไอ้ถ้ามันกล่องสวยๆอย่างเงี้ยเอาโอเคนะผมก็เก็บมานะก็ใช้เนี่ยนะครับออเดอร์นี้ก็อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นกล่องใช้แล้วนะครับไม่ใช่อาจจะเป็นอะใช้ใช้กล่องใช้แล้วส่งให้ลูกค้านะครับแต่ก็ให้กล่องใส่แผ่นลูกค้าทุกทุกอัน ลูกค้าบางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปอะแต่ถือก็ถือว่าโชคดีอะนะครับที่มาสั่งช่วงนี้พอดีนะช่วงที่ผมเออวางแผนว่าเอ้ยมัน มันไหนๆขึ้นแล้วนะฮะ นะก็ให้ลูกค้า นะครับโอเคนะก็เนี่ยคลิปนี้โอเคแล้ว นะครับลองเจ็ดแผ่นผ่านหมดแล้วเปิดติดหมดเลยเลยนะครับเออไอการเปิดติดแผ่นปลดติดหมดนี่ก็เป็นประเด็นอยู่เรื่อยเลยนะครับคือคือเนี่ยผมทดสอบแผ่นให้เห็นอยู่ว่ามันเปิดติดนะครับ นะ มันก็คือแผ่นนะมันเล่นได้แน่นอนนะครับถ้าคุณเอาไปเปิดแบบเครื่องคุณดีๆเครื่องคุณรองรับมันก็จะเปิดติดแบบนี้แน่นอนนะครับนะเห็นอยู่ว่าแผ่นมันเปิดติดเนี่ย มันเป็นถ้าเข้าไปแล้วมันเปิดไม่ติดมันเป็นไม่ไม่ได้เลยที่แผ่นมันจะเสียนะครับผมก็พยายามพิสูจน์ให้ดูตั้งหลายรอบแล้วนะครับเนี่ยแผ่นมันเห็นมันเปิดติดอยู่นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แผ่นมันจะเสีย นะที่เอาไปแล้วบอกบอกเปิดไม่ติดแล้วบอกแล้วแล้วมาโทษว่าแผ่นผมมาเสีย นะแผ่นผมเสียแล้วแล้วแล้วมันจะเปิดขึ้นอย่างนี้หรอ นะครับถ้าคิดดีๆคือมันเหมือนกับแผ่นมันมีเครื่องที่มันรองรับให้ดูแล้วว่าเออมันมันเปิดติดมันเข้าเกมได้มันเล่นได้เนี่ยนะครับแสดงว่าแผ่นมันไม่เสียแล้วนะแล้วผมก็ทดสอบไปถึงแผ่นที่เก็บไว้นานๆนะครับร้านผมแผ่นตีคืนแผ่นอะไรผมก็มาเปิดลองมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมถึงบอกไงแผ่นมันไม่เสียถ้ามันเปิดเทสติดอย่างนี้แล้วนะครับแต่เอาไปแล้วเปิดไม่ติดเนี่ย ผมไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่ชอบบอกตรงๆเลยผมก็ไม่ชอบที่ว่าลูกค้าจะมาโทษว่า ว่าเออ เป็นที่แผ่นร้านผมนะคือเหมือนกับลูกค้าไม่เข้าใจอ่ะนะครับ นะถ้าลูกค้าเข้าใจก็จะรู้ว่ามันแผ่นมันเปิดติดอย่างเงี้ย มันจะมันจะไปเสียได้ไงล่ะนะ นะครับอุตส่าห์เทสให้นะฮะ ก็มีอยู่ลูกค้าอยู่รายหนึ่ง นะอ่าเดี๋ยวไปติดตามในคลิปหน้าแล้วกันเพราะคลิปนี้มันยาวมันลองเจ็ดแผ่นคลิปหน้าเดี๋ยวมันจะมีลูกค้าเหลือเหลือแค่สามแผ่นกับสี่แผ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อให้มันเป็นเนื้อหา นะคลิปนี้ก็ยาวแล้วแหละนะเนี่ยมันติดอย่างเงี้ยนะครับ นะโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิปหน้าไปพูดให้ฟัง